สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูจะมาวาดรูปน้องลิซ่า Blackpink นะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลกนะคะ ในตอนนี้นะคะ เอาละค่ะ ครูปูก็จะมาวาดให้ดูนะคะ ด้วยดินสอกด 4B นะคะ สไตล์ครูปูนะคะ เรามาเริ่มวาดกันเลยกันนะคะ เอาละค่ะ วาดครูปูจะวาดอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ลากดวงตาไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็ระบายโค้งนะคะ จะเป็นลักษณะใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ให้เราสังเกต ครูจะวาดอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ระบายขาวเทาดำจำกันง่ายๆสไตล์ครูปูลืมกันหรือยังคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ แสงเงาของครูปูนะคะ ก็คือขาวเทาดำนะคะ จำกันง่ายๆเลยนะคะ ครูจะวาดอย่างให้ดูอย่างรวดเร็วนะคะ ด้วยดินสอกด 4B นะคะ แท่งเดียวเอาอยู่นะคะ ถ้ารู้จักวิธีบังคับน้ำหนักมือนะคะ ก็ล่างดวงตาข้างหนึ่งไปเลยนะคะ พยายามให้รูปใกล้ที่สุดนะคะ เราจะได้เห็นถนัดนะคะ เห็นถนัดและชัดเจนนะคะ อย่าลืมตัวช่วยสำคัญ paper stump นะคะ เกลี่ยช่วงชั้นตาให้ฟุ้งนะคะช่วงคิ้วนะคะ ครูจะวาดอย่างเร็วนะคะ เพื่อที่จะจบในคลิปเดียวไปเลยนะคะ ก็จะดูว่าถ้าเวลาไม่ทันนะคะ คลิปตัดไปก็ขอเป็นต่อในคลิปหน้านะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ใครที่ชอบน้องลิซ่า Blackpink นะคะ ก็มาดูกันนะคะ วิธีวาดสไตล์ของครูปูนะคะ ช่วงขนตาล่างนะคะ 4B นะคะ วาดด้วยดินสอกด 4B นะคะ ไส้แนะนำไปแล้วนะคะ ลองย้อนกลับไปดู ไส้ดินสอนะคะ ลองย้อนกลับไปดูในคลิป ก่อนๆนะคะ กะระยะห่าง ใช้ paper stump นะคะ ไลท์ไปก่อนเลยนะคะ กะระยะห่างจาก หัวตาข้างนี้นะคะ ตาข้างนี้จะ โค้งขึ้นนะคะ หางตาจะ ชี้ขึ้นหน่อยนะคะ ใส่คอนแทคเลนส์ ตาด้านในจะดำเข้มไปเลยนะคะ ระบายให้เข้มไปเลยนะคะ ระบายเบาๆนะคะ เป็นน้ำหนักเทานะคะ รอบนอกดวงตานะคะ แล้วก็เราก็ วาดหัวตาด้วยนะคะ ช่วงไหนเข้มนะคะ ที่ครูปูแนะนำ ให้เราระบายไว้เลยนะคะ กดให้เข้มไปเลยนะคะ ช่วงขอบตาบนเข้มใช่ไหมคะ เหมือนเขียนอายไลเนอร์ใช่ไหมคะ ก็ใช้ ดินสอกด ให้เข้มดำไปเลยนะคะ ใช้ paper stump เกลี่ยให้ฟุ้งนะคะ ช่วงตาด้าน ขอบตาด้านล่างนะคะ จะมีช่วง ขนตานะคะ ถ้าไม่เนียนนะคะ ใช้ paper stump กดซ้ำอีกเพื่อให้ เรียบเนียนนะคะ วาดขนตานะคะ กดชั้นตาให้เข้มขึ้น กดขอบตาให้เข้มขึ้นนะคะ กด ช่วงที่ ดำ นะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ วาดคิ้วนะคะ ดูตำแหน่งคิ้วนะคะ ให้ ชิดดวงตาประมาณไหนนะคะ ดูตำแหน่งคิ้วด้วยนะคะ ต่อไปเราก็มาวาด ใช้ paper stump เกี่ยไปก่อนเลยก็ได้นะคะ ช่วงที่ไม่เห็นรอยดินสอชัดเจนนะคะ กะระยะห่างช่วงปากนะคะ วาดปากเลยนะคะ เพื่อเราจะได้ กะช่วงมือได้ง่ายขึ้นนะคะ ให้เราวาดช่วงปากไปก่อน เป็นรูปที่ครูปูชอบนะคะ รูปนี้สวยหน้าหวานดีนะคะ ก็เลยเอามาวาดให้ดูกันนะคะ ด้วยดินสอกด 4B นะคะ พอดีครูปูยังไม่ได้วาดด้วยดินสอกด 4B เลยค่ะ ที่วาดไปก็เป็นสีน้ำใช่ไหมคะ ใส่ชุดไทยแล้วก็ใส่เสื้อลายจุดแดงนะคะ อันนี้ครูปูก็จะมาวาดตามแนวที่ตัวเองถนัดที่สุดนะคะ คือเป็นสไตล์ signature ของครูปูเลยทีเดียวนะคะเน้นช่วงปากให้เข้มนะคะ เสียงดังนะคะ paper stump เขี่ยแล้วเสียงดังมากเลย ตรงนี้นะคะ ร่างรูปหน้าให้เหมือนที่สุดนะคะ ช่วงนี้ ช่วงปากนะคะ ปากจะอิ่มนะคะ จะยิ้ม อมยิ้มนะคะ ปากอิ่มแล้วก็อมยิ้มนะคะ เราก็จะต้องตีโจทย์ให้แตกนะคะ ตีโจทย์ให้แตกนะคะว่าเป็นลักษณะยังไงนะคะ พยายามให้วาดให้เหมือนใกล้เคียงที่สุดนะคะ ต่อไปช่วงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแสงเงาจากมุมปากตกลงมานะคะ แล้วก็จะเป็นนิ้วมือนะคะ นิ้วมืออยู่ประมาณไหนนะคะ ลองกะระยะให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ เล็บอยู่ช่วงไหน อยู่ตรงปากตรงนี้นะคะ ช่วงนิ้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแสงเงานะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นนิ้วนะคะ ใช้ paper stump นะคะ ช่วยเกลี่ยไปก่อนเลยค่ะ มันจะง่ายขึ้นนะคะ ลากช่วงแหวนนะคะ ช่วงแหวนก็อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะคะ เราก็กะระยะไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้เราวาดได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าเราฝึกสังเกตเยอะๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราต้องการเน้นใบหน้านะคะ วาดผมม้าออกไปก่อนก็ได้นะคะ ผมม้าจะเป็นน้ำหนักออกเทาๆนะคะเน้นช่วงนี้ก่อนเลยค่ะ ระบายเข้มนะคะ ผลักน้ำหนักรูปหน้าให้ออกมานะคะ ระบายด้วยดินสอ 4B เลยค่ะ สนุกนะคะ เวลาเราระบาย ช่วงผมม้านะคะ ดูช่วงไหนเข้มช่วงไหนอ่อนนะคะ ก็พยายามสังเกตให้ เหมือนใกล้เคียงที่สุดนะคะ แต้มจุดสีดำนะคะ ให้เหมือนกับรูปนะคะ ช่วงนี้จะมีแสงเงานะคะ จาก นิ้วมือขึ้นไป ช่วงผมเป็นน้ำหนักเทานะคะ ช่วงจรผม ระบายเบาๆนะคะ น้ำหนักมือ ใช้น้ำหนักมือเบาๆ ช่วงนี้นะคะ ช่วงที่เป็น น้ำหนักเข้มดำนะคะ กดลงไปเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นน้ำหนักเข้มนะคะ ล่าง มือออกไปนะคะ เพื่อให้ รับกับเส้นผมที่ตกลงมานะคะ ล่างนิ้วมือออกมานะคะ กะระยะให้ได้ สัดส่วนนะคะ อุ้ยทำไมเส้นมัน <laughs> หยิกๆ ขอไปค่ะ โต๊ะสั่น อันนี้ก็จะเป็น ผมนะคะ ผมลงมานะคะ จาก วาดคางก่อนนะคะ วาดรูปหน้านะคะ รูปหน้าจะออกอิ่มๆหน่อย นะคะ ระบายแสงเงานะคะ ช่วงนี้นะคะ เห็นเหมือนครูปูไหมคะ สังเกตแสงเงานะคะ ลากช่วงคอนะคะ ช่วงคอ ตรงนี้เป็น ไหล่นะคะ ไหล่มีแสงเงาช่วงนี้นะคะ วาดสร้อยคอนะคะสร้อยคอ โค้งไปนะคะ ช่วงหูนะคะ ติ่งหู ช่วงผม ระบายด้านข้างเข้ามานะคะ จะทำให้ดูแบบกลม ช่วงนี้นะคะ ทิศทางของผมจะขึ้นไป ลงมาช่วงหูนะคะ ก็ โค้งขึ้นไปนะคะ ระบายแสงเงานะคะใน ช่วง หูนะคะ เราจะผลักน้ำหนักช่วงหูและก็ต้นคอนะคะ ให้เด่นขึ้นมานะคะ ก็ จะเป็นช่วงผมนะคะ ผมก็จะเข้มนะคะข้างหลัง ค่อยๆไล่น้ำหนักนะคะ น้ำหนักเทานะคะ ดูใช้มือกับตาให้ สัมพันธ์กันนะคะ ดูไปด้วยแล้วก็ ดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ แล้ววาด ให้เหมือนที่สุดนะคะ วาดตามให้ใกล้เคียงที่สุดให้เหมือนที่สุด อันนี้ก็เป็นช่วง ผมนะคะ เราอาจจะระบายสีเทานำไปก่อนก็ได้นะคะ ด้วย paper stump แล้วค่อยลบกับยางลบก็ได้นะคะ แล้วก็ ลบช่วงที่สีขาวนะคะ แล้วก็ เติมช่วงที่เป็น น้ำหนักสีดำนะคะ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะในการวาด ช่วงสร้อยนะคะ ช่วงผม อุ๊ย ขอโทษค่ะ ดินสอ เน้นช่วงที่เราเห็นว่าเป็นสีเข้มนะคะ สีดำ ช่วงไหนเข้มก็เน้น ผลักน้ำหนักขึ้นมานะคะ มองเห็นเป็นยังไงนะคะ วาดให้เหมือนที่สุดนะคะ ใช้สายตาและก็มือของเราให้สัมพันธ์กันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เดี๋ยวครูปูวาดให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคนอยากขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ ลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ